สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมมีของจะมารีวิวนะครับ นั่นก็คือ หนังสือชุดเล่าเรื่องพงศาวดารนะครับ ก็มีในเซตนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่เล่มนะครับ ก็คือ สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และก็รัตนโกสินทร์นะครับ เล่มที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ รัตนโกสินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติของรัตนโกสินทร์ให้ดู นี่ หน้าปกนะครับ ก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ เปิดทีละองค์ให้ดูนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวละครนะครับ รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด เจ็ด รัชกาลที่แปด รัชกาลที่เก้า แล้วก็มาปิดท้ายด้วยรัชกาลที่สิบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูหน้ารัชกาลที่หนึ่งก่อนเลย นี่ครับ อันนี้เป็นแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งตอนพระองค์ทรงปราบดาภิเษกนะครับ นี่ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นรัชกาลที่หนึ่ง จะเปิดดูทีละรัชกาลเลยนะครับ คราวนี้จะไปรัชกาลที่สองกันบ้างนะครับ อืมรัชกาลที่สองเนี่ยเจอแล้ว เจอแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นรัชกาลที่สองนะครับ นี่เป็นของรัชกาลที่สอง นี่ นี่นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อย สิบ เปล่านะ น่าจะสิบโอเคถูกแล้ว อ่ะนี่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปรัชกาลที่สามกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นตอน รัชกาลที่สองขึ้นครองราชย์นะครับนี่ครับ ในเล่มมีเนื้อหาที่เป็น แบบ สนุกมากอ่ะเป็นการ์ตูนอ่ะ คือผมก็วาดรูปเก่งไปด้วยคือดูตัวอย่างจากหนังสือเนี่ยวาดรูปเก่งมากอ่ะเหมือนเขาด้วยอะครับ ไปตรงอื่นนะหน้าอื่น เนี่ย มันเหลือต้นอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ นี่ไง นี่ครับตอนแผ่นดินรัชกาลที่สาม นี่ นี่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป รัชกาลที่สี่แล้ว นี่แผ่นดินรัชกาลที่สี่ นี่นะครับ นี่ครับ รัชกาลที่สี่ อันนี้เป็นรัชกาลที่ห้า นี่ นะครับ ทุกคนเห็นไหม รัชกาลที่ห้าอืมขึ้นครองราชย์นะครับ อันนี้เป็นรัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ ตรงอื่นสิ ไป รัชกาลที่หกกันนะครับ อันนี้เป็น นี่นะครับ วันปิยมหาราชนะครับ มารัชกาลที่หกแล้ว นี่นะครับ นี่ นี่เลย ซื้อมาอ่านกันได้นะครับ เหมาะสำหรับ เด็กทุกๆคนเลยนะครับ อ่านได้ทุกวัยเลย นี่รัชกาลที่หก นี่ มารัชกาลที่เจ็ดแล้ว นี่นะครับ รัชกาลที่เจ็ดโอ้ อันนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม รัชกาลที่เจ็ดขึ้นช้างด้วยนะครับนี่ อื้อหือ ยังรถถังนี้ อันนี้ โอ้ อันนี้วันรัฐธรรมนูญนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับเป็น พระบาทสมเด็จพระพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละ ราชสมบัตินะครับ มาถึงรัชกาลที่แปดแล้ว นี่นะครับ นี่ รัชกาลที่แปด นะครับนี่เป็นรัชกาลที่แปด ต่อมานะครับก็เป็นที่คุ้นเคยกันดี กับกับพระมหากษัตริย์ที่ทุกคนรักมากที่สุดนั่นก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช อดุลยเดชนั่นไงนะครับ ผมพูดผิดนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผมพูดผิด อันนี้ตอนขึ้นครองราชย์นะครับอืม เป็นแบบนี้เลย นี่อันนี้เป็นตอนบวชพระนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็น เสด็จเยือนต่างประเทศนะครับ นี่ อันนี้ตอนทรงงาน ฝ่าน้ำฝ่าโคลนหรือฝ่าฝนไปก็มีก็ทรงมี รับสั่งว่าฉันไปได้โอ้ รัชกาลที่เก้าเก่งมากเลยนะครับ เก่งมากแล้วผมก็รักด้วยรักทุกคนน่ะที่อยู่ในบ้านน่ะ โอ้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการเลย โอ้ รักมากนะครับรัชกาลที่เก้านี่ เป็นพระมหากษัตริย์ที่เก่งสุดๆนี่ครับผมก็วาดได้นะครับแบบนี้นะครับผมบันทึกไว้ในสมุดบันทึกผมนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาดู และก็มาถึงรัชกาล ที่สิบที่ผมเคยเจอตัวจริงด้วยนะครับเคยเจอด้วย นี่นี่ครับ มาสุพรรณประมาณ ยี่สิบเก้าครั้งนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวกู บดินทรเทพยวรางกูลนะครับ ตอนปัจจุบันชื่อเรียกว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเล่าเรื่องรัตนโกสินทร์ งั้นวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องๆอย่าลืมไปหาซื้อ หนังสือชุด เล่าเรื่องพงศาวดารมาอ่านกันนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่มีหนังสือ เล่าเรื่องพงศาวดารนะครับ เออ บริษัท Skybook จำกัดบอกว่า เป็นเจ้าของ หนังสือ เล่าเรื่องพงศาวดาร แล้ว ได้ นะครับ งั้นแค่นี้นะครับผม ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ